เอาทีนี้เดี๋ยวเราไปแล่งานวิ่งกันมั่งยังอยู่แขกกระบี่นะ โดยที่กระบี่ก็คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ นักวิ่งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติว่า 3,000 คนค่ะ ที่ได้รวมวิ่งซีนิคฮาฟมาราธอน 2023 ค่ะ เป็นหนึ่งในรายการวิ่งของไทยที่ได้รับรองมาตรฐานระดับโลกปี 2023 ค่ะ บริเวณหน้าหาดนพรัตน์ธาราตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ ได้มีการจัดงานกระบี่ซีนิคฮาฟมาราธอน 2023 โดยมีนายส้มชายห้านผักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดการแข่งขันค่ะ มีนายโคสิตควันซ่อนผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดกระบี่นายองค์กรเจียมอนุกูลกิจกรรมการผู้จัดการบริษัทเรสอัพเวิร์กจำกัด และก็ผู้อำนวยการการจัดการแข่งขันค่ะ มีนักวิ่งทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ารวมวิ่งกันว่า 3,000 คนเนอะค่ะ
ครับกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมยุทธศาสตร์จังหวัดกระบี่นะครับเมืองกีฬานะครับนะ กระบี่ Sport City นะครับพัฒนาสู่ระดับสากลกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นะครับในช่วงของ
ค่ะ
Green Season ครับส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาในจังหวัดเพิ่มขึ้นเพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวยกระดับเป็นศูนย์กลางการกีฬาของจังหวัดชายฝั่งอันดามันโดยจัดขึ้นเป็นครั้งที่4นะครับระหว่างวันที่9ถึง10 กันยายนที่ผ่านมาเริ่มวิ่งจากจุดสตาร์ทสนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่อ่าวนางสู่เส้นชัยอุทยานแห่งชาติอ่านนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีสนามการแข่งขันกระบี่ซีนิคอัพมาราธอน 2023 ได้รับรองมาตรฐานระดับ World Athletics นะครับเป็นหนึ่งในรายการวิ่งของไทยที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกในปี 2023 นะครับโอ้โหหันใหญ่หันโตนะหันวิ่งระดับโลกมาตรฐานดีครับน้องยิงออม
อืม ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ